วิธีการใช้ล็อกเกอร์ฝากสัมภาระ หนึ่ง นำสัมภาระเข้าตู้ สอง ปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วหมุนลูกบิด ให้อยู่ในตำแหน่ง Open ใส่รหัสที่ต้องการตั้ง โดยการเลื่อนตัวเลขเลื่อนได้ทั้งซ้าย และขวาจนครบสี่ตำแหน่งเช่น หนึ่ง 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 สี่ หมุนลูกบิดไปตำแหน่ง Close แล้วล้างเลขที่ตั้งไว้เป็นเลขอื่น เช่น สาม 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 สอง ตู้จะล็อกเพียงเท่านี้สิ่งของของท่านก็จะปลอดภัย ขั้นตอนการขอใช้ตู้ล็อกเกอร์ SWU Fitness Center หนึ่ง แจ้งความประสงค์ขอใช้พร้อมกับยื่นบัตรนิสิตบัตรประชาชนใบขับขี่หรือบัตรที่สามารถยืนยันตัวตนได้ที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์เพื่อแลกกุญแจล็อกเกอร์ สอง เมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ล็อกตู้ให้เรียบร้อยก่อนนำกุญแจมาแลกบัตรคืนบริเวณเคาน์เตอร์ กรณีทำกุญแจล็อกเกอร์หายต้องชดใช้ค่าเสียหายตามจริงแค่นี้สิ่งของที่ท่านนำมาด้วยก็จะไม่สูญหายแล้วขอบคุณครับ
ใช้บริการฟิตเนสและอย่าลืมใช้บริการล็อกเกอร์ของเราด้วยนะคะ ของที่นำมาจะได้ไม่หาย ขอบคุณค่ะ